คงมาไม่ได้อะเอาง่ายๆแล้วกัน ไม่มีแม้กระทั่งค่าเช่าบ้าน
ได้ยินเสียงเขาร้องไห้เขาไม่มีตังค์ซื้อลิปสติก
อี พี นี้คุณขาเราบินลัดฟ้าค่ะมาอุดรธานีคุณขาวันนี้มาเจอแฟนคลับคุณเป็นแฟนคลับที่ติดตามดิฉันมาน่าจะประมาณร่วมสิบกว่าปีคุณขาเขาเนี่ยเคยไปเข้าพบตอนสมัยกระนู้นเลยนะแล้วก็ตอนนั้นที่ไปอ่ะรู้สึกเขาทุกข์ใจมากมายอะไรไม่แน่ใจนะหลังจากนั้นเขาดีขึ้นฮะแล้วล่าสุดเนี่ยเขามาเจอดิฉันแล้วมาขอบคุณฮะคุณขาแล้วก็เขาบอกเขามีความตั้งใจอย่างหนึ่งที่เขาอยากจะตั้งใจมากๆเลย หากมีโอกาสเนี่ยอยากจะเชิญอาจารย์เนี่ยมาที่บ้านนี่คือความตั้งใจเอาง่ายคือเป็นความฝันเขาสูงสุดที่เขาอยากจะมีโอกาสคุณขาดิฉันมาละฉันเดินทางลัดฟ้าหาคุณขาตอนนี้มาอยู่หน้าบ้านเขาละเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าบ้านเขาเนี่ยฮวงจุ้ยเป็นอย่างไรคุณขาฉันอยากจะรู้เหมือนกันว่าเอ๊ะเขาตามฉันมาทางไหนเขารู้จักฉันได้ยังไงแล้วเขาประทับใจอะไรในตัวฉันคุณเริ่มต้นอันดับแรกก่อนเลยค่ะคุณขาบ้านเล็กที่ฉันชอบมากชอบมากคุณเห็นไหม เก้าแปดแปดทับหนึ่งหนึ่ง เก้าคือการก้าวผ่านจากเรื่องร้ายกลายเป็นเรื่องดีแปดการเงินที่ดีเป็นถึงสองถุงด้วยกันหนึ่งหนึ่งคือชัยชนะและความสำเร็จคุณขา บ้านเลขที่นี้ไม่ธรรมดาค่ะแต่เดี๋ยวนะฉันต้องเข้าไปเจอกันแล้วค่ะเดี๋ยวเจอกันในบ้านนะคะคุณเป็นไงคะคุณความฝันของคุณเนี่ยอาจารย์มาถึงที่รู้สึกไงบ้าง
ปลื้มรู้สึกดีใจมากครับ
ฮะ
เพราะว่ามันเป็นความฝันของผมกับแฟนตั้งแต่ก่อนที่จะมีบ้านครับ
ค่ะ
เพราะว่าผมกับแฟนอะคุยกันไว้ว่าถ้าเกิดมีบ้านอยากจะให้อาจารย์มาดูให้
โอเคนั่นคือจุดเริ่มต้นคุณสิ่งหนึ่งที่อาจารย์อยากจะถามเนาะจริงๆต้องบอกว่าเรา เราเองก็แอบประทับใจการที่เราบินลัดฟ้าเนี่ยมาจากกรุงเทพนะมาถึงตรงนี้ได้เนี่ยจริงๆต้องบอกว่า เธอก็จะได้เธอก็จะรู้สึกว่าอาจารย์เองเนี่ยคือเราก็จริงๆคือ คือทั้งงานที่เราแน่นมากกับเรื่องราวต่างๆเนี่ย คงมาไม่ได้อะเอาง่ายๆแล้วกันแต่เราตัดสินใจที่จะมาเพราะว่าเรารู้สึกประทับใจเธอสองคนนะคะสิ่งแรกที่อาจารย์อยากจะถามเธอเธอรู้จักอาจารย์ตั้งแต่ปีไหนอะ
หนูรู้จักอาจารย์เห็นผ่านรายการค่ะ น่าจะปีห้าเก้าหกสิบประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ สองห้าห้าเก้าปีนี้สองห้าหกแปด ก็น่าจะเป็นแปดปีเนาะ เจ็ดแปดปีได้ไหมเมื่อครู่เรียนบอกสิบกว่าปีเอาใหม่คุณขาประมาณแปดปีค่ะเจ็ดแปดปีที่ผ่านมา แล้วอะไรที่ทำให้เธอวันนั้นเนี่ยตัดสินใจที่ติดต่ออาจารย์ หรือเธอเองเธอใช้บริการอะไรมาก่อน
ก่อนก่อนที่จะไปหาอาจารย์
ค่ะ
ใช้อ่าซื้ออ่าให้อาจารย์ออกแบบลายเซ็นให้ก่อน
ออกแบบลายเซ็นอ่ะ
แล้วก็เบอร์โทรศัพท์
เบอร์โทรศัพท์
ใช่ครับสอง
โอเค หลังจากนั้นก็ชีวิตเป็นไงบ้าง หลังจากปรับเปลี่ยน
ดีขึ้นค่ะ
เอาง่ายทุกอย่างคือสบายใจด้วยแล้วก็ดีขึ้นด้วย
ก็เลย ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
แล้วก็อะไรที่เป็นเป็นแรงบันดาลใจหรือตัดสินใจว่าจะต้องมาพบอาจารย์ละ
คือตอนนั้นมันจะเหมือนกับว่าที่เราต้องแบบ หนึ่งก็คือมัน มันอยู่ในช่วงจังหวะที่จะต้องตัดสินใจแล้วก็หาว่าเราจะไปยังไงดี
โอเค
หนึ่งก็คือจะไปทำธุรกิจอันนี้ต่อหรือว่าจะอยู่อยู่อย่างนี้ต่อหรือว่าคือมัน มีหลายทาง
ตอนนั้นเนี่ยมันพยายามจะหาจุดยืนว่าจะไปซ้ายหรือไปขวา
ใช่ครับ
ก็เลยตัดสินใจเนี่ยมาหาอาจารย์เห็นว่าเธอขับรถมาเลยเหรอ ตอนนั้น
ใช่ ใช่ครับ
คือจุดเริ่มต้นคือขับรถมาจากวันนั้นก็คือเดินทางมาหาอาจารย์ใช่ไหม
ใช่ครับ
วันนั้นเนี่ยจำได้ไหมว่าอาจารย์พูดได้ว่าอะไรแล้วหลังจากกลับมาเป็นยังไงบ้าง
อาจารย์บอกไว้ว่า เธอเอาเทียนนี้ไปนะแล้วเธอไป ออกไปนี้เธอไปจุดเลย
อืม
เธอไปจุดจุดแล้วห้ามหันกลับไปมองจุดเสร็จแล้วเดินไปเลยแล้วทุกอย่างของเธอจะเปลี่ยน แล้วทุกอย่างเธอจะดีขึ้น
หลังจากนั้นเธอทำตามอาจารย์ทุกอย่างแล้วเปลี่ยนไหม
ดีขึ้นมาเลยครับ
ก็คือเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเราใช้คำพูดนี้ได้ไหม
ได้นะ
ใช้ได้ครับ
โอเคคุณขาจริงๆต้องบอกว่ากว่าที่จะมาเป็นเขาวันนี้เนี่ย เรามาเจอเขาในวันเนี้ยเขา success ขึ้นเขาประสบความสำเร็จขึ้นเขาดีขึ้นแต่คุณเชื่อไหมว่าสองคนนี้เนี่ย ครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ยเขาเคยไม่มีแม้กระทั่งค่าเช่าบ้าน ติดค่าเช่าบ้านอยู่เกิดอะไรขึ้นคะเหตุการณ์ในวันนั้น
โอ้ไม่มีไม่มีงานนะครับแล้วได้ผมได้ออกออกจากงาน ออกจากงานแล้วก็งานอีกเจ้าหนึ่งไม่จ่าย จ่ายแต่ก็ทวงขอจนจ่ายไม่เต็ม แล้วตอนนั้นไม่มีตังค์โทรไปยืมเงินเพื่อนกินข้าว ครับผมแล้วก็มีครั้งหนึ่งผมเห็นแฟนนอน เล่นโทรศัพท์แล้วร้องไห้
อืม
ผมก็ งงว่าผมใช่ครับ
ตอนนั้นวิตอนนั้นใช้ว่าวิกฤตขนาดไหนได้
โอ้ ยืมเงิน คือวิกฤตแบบสุดไม่ไม่ไม่สุดกว่านี้ครับ
ตกงานใช้ว่าตกงาน
ใช่ครับ ใช่ครับไม่มีเลย
แล้วตัวเธอเองเนี่ยมีความรู้สึกสุดท้ายคือมันไม่เหลือแม้กระทั่งลิปสติกที่จะทาถูกไหมมันไม่เหลืออะไรเลย
ใช่
แล้วเห็นว่า เราเองเนี่ยเหตุการณ์นั้นเนี่ยมีคนเข้ามาช่วย แล้วเกิดเหตุการณ์ประทับใจจนถึงทุกวันนี้คือเรื่องอะไร
ก็คืออ่าตอนนั้นโทรไปหาแม่ก็เขาแม่ก็ด้วยอ่ากำลังที่ยังยังแบบยังไม่ค่อยมี
ค่ะ
ก็เลยแบบ ขอความช่วยเหลือจากป้า ตอนนั้นป้าก็ใจดีครับป้าป้าใจป้าป้าใจดีก็ให้มา ให้มาต่อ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 ตัวเองครับต่อทุนตัวเองต่อให้แม่แบบเขาลืมตาอ้าปากได้ครับให้มาประมาณสองหมื่น
อืม
ครับผม
ตอนนั้นค้างอะไรอยู่บ้างอะ
โอ้เช่าบ้านแล้วก็
ไม่มั่นใจ
เอ้ยไม่ใช่บ้านห้องเช่าค่าเช่าห้องค่าเช่า
ห้องเช่า
ใช่ค่ะเช่า
ห้องใช่ครับ
ค่าเช่าห้อง
เช่าเขาอยู่ค่ะตอนนั้น
ใช่ครับตอนนั้นเช่าห้อง
โอเค
ค่าเช่าห้อง
ก็ได้เงินตรงนั้นมาเห็นว่าเธอ จำไม่มีวันลืมเลยสำหรับพระคุณตรงนี้ถูกไหมคะ
ใช่
คืออย่างที่บอกแหละ ทุกคนที่ชมอยู่นะตอนนี้อยากจะบอกคนเราอะมันมีขาขึ้นขาลง หลายๆครั้งที่เราเป็นขาขึ้นเนี่ยบางทีเราอย่าทะนงตัวเลยคิดว่ามันไม่มีขาลงหรอก วันหนึ่งที่คุณขึ้นเนี่ยคุณควรจะต้องเก็บแม้กระทั่งวันที่คุณลงเนี่ยคุณจะได้รู้ว่าพอวันที่มันลงเนี่ยคุณจะมีเหลือจากสิ่งที่คุณเก็บชีวิตมีขึ้นมีลงแต่คุณขาอย่างที่บอกว่ามันไม่ใช่มีเพียงขาลงอย่างเดียววันนี้เนี่ย เขาอยู่ในช่วงที่เขาขาขึ้น ทุกเรื่องราวผ่านร้อนผ่านหนาวมาจนมีโอกาสได้ซื้อบ้านเป็นของตัวเองบ้านหลังเนี้ยเราซื้อได้ยังไงเราตัดสินใจซื้ออ่าความยากง่ายของบ้านหลังนี้คืออะไร
ใช่ครับ บ้านหลังเนี้ยถ้าพูดว่าด้วยได้มาด้วยตัวเองด้วยตัวเราเองก็คือได้ก็ได้เลย
ค่ะ
ส่วนหนึ่งก็คือได้จากพี่ที่อยู่ธนาคารไม่รู้มายังไงคือพี่เขาเต็มใจช่วย
อ่า ฮะ
ช่วยดันเรื่องให้ โดยที่ให้เราหาเอกสารยืนยันหลักฐาน
อืม
เองทุกอย่าง ยืนยันรายได้ยืนยันแหล่งที่มายืนยันทุกอย่างจน
ค่ะ
จนตอนตอนแรกยังไม่คิดว่าจะได้
อืม
ก็สุดท้ายก็กี่เดือนนะเตง
ยื่นไปเดือนมกราคม
มกรา
ผลออกเดือนมีนาคมค่ะ
อืม
ซึ่งทุกอย่างเนี่ยออกแบบออกแบบเป็นเป็นอะไรที่แบบเรารู้สึกว่าเซอร์ไพรส์ถูกป่ะ
ก็ผ่าน
ใช่ครับ
เรายังแอบคิดว่าเอ๊ะฉันจะต้องดาวสักห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไหมเพราะว่าเท่าที่ฟังเธอมาเนี่ยเธอยังไม่จดทะเบียนบริษัทเธอยังไม่มีเอกสารใดๆทั้งสิ้นเลยถูกป่ะ
ใช่ครับ
ในตอนนั้น
ใช่ค่ะ
เธอเชื่อเรื่องของพรหมลิขิตป่ะ
เชื่อครับ ในความเชื่อส่วนตัวนะครับ
ค่ะแต่จริงๆตัวเธอเองเนี่ยจุดเริ่มต้นเนี่ยเธอไม่ได้เธอไม่ได้มีความเชื่อกับเรื่องแบบนี้เลยถูกป่ะ
ใช่ครับใช่
เธอเชื่อเรื่ององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่เธอไม่ได้เชื่อเรื่องของการมูไม่ได้เชื่อเรื่องแบบนี้ตั้งแต่ตอนต้นของชีวิตถูกป่ะ
ใช่ครับ
เธอเชื่อว่าการลงมือทำเป็นสิ่งสำคัญที่สุดซึ่งจริงนะแต่จริงๆฝั่งน้องผู้หญิงเนี่ยมีความเชื่อเรื่องนี้เป็นทุนเดิม เธอดึงเขาเข้ามาในวงการได้ยังไงในเล่าซิ
ตอนนั้นก็คือหนูชอบไปวัดคุณพ่อก็ชอบไปวัดอะค่ะ
ค่ะ
ก็เลย วันนั้นรู้สึกไม่สบายใจก็เลยชวนแฟนไปทำบุญอย่างเงี้ยค่ะพอไปทำบุญปุ๊บ มันรู้สึกสบายใจอะค่ะ
ฮะ
รู้สึกชอบรู้สึกสบายใจแล้วก็ มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นด้วยค่ะ เช่นเรื่องเงิน
อืม
เงินงานอย่างเงี้ยเริ่มมาเรื่อยๆตั้งแต่ไปทุกวันพระอะค่ะ
ค่ะ อะไรที่ทำให้เธอเป็นจุดเปลี่ยนเปิดใจกับการเชื่อเรื่องแบบเนี้ย มันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น
ก็คือ สัก ซิมกับเบอร์มาก่อน จากที่สั่งซิมกับเบอร์อาจารย์มาก่อนคือคือตอนนั้นก็แบบเงียบแบบเงียบเงียบมากครับ
ค่ะ อืม
ไม่มีอะไร พอสั่งซิมกับเบอร์เริ่มมีมาเริ่มมีมาคือแฟน เริ่มมีมาจนจนแฟนแบบปวดนิ้วมือที่จะตอบลูกค้า
ใช่ค่ะ คุยกับลูกค้า
จนปวดนิ้วจนก็เลยอ่ะโอเคไปซื้อ iPad เพื่อที่จะเอาปากกามาจิ้มได้
อ่าฮะ
แทนนี้
อืม
นั่นนะครับ ก็เลยแบบ ตอนนั้นก็มีความเชื่อขึ้นมาเพิ่มขึ้นมาอีก
ในระดับหนึ่ง
ใช่ครับในระดับหนึ่ง
ว่าเอ๊ะมันมันเกิดอะไรขึ้น
ใช่ครับ
เธอคิดเธอคิดว่าเธอเคยคิดไหมว่ามันเกิดมามันเกิดขึ้นได้ยังไงเธอเคยแอบคิดว่าเอ๊ะมันเพราะอะไรเคยคิดปะ
คิดครับผม เคยคิดครับแล้วก็ สมอ่าผม ผมผมดูคลิปอาจารย์ทุกครั้งที่อาจารย์จะจะพูดปิดท้ายก็คือ พุทธคุณของอาจารย์มีแค่ห้าเปอร์เซ็นต์
ห้าเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับผมที่เหลือเป็นมานะตนผมก็เลยคิดว่า ถ้าเกิดมานะตนผมอยู่ถึงแค่เนี้ยถ้าไม่ได้ห้าเปอร์เซ็นต์ของอาจารย์ที่ดันขึ้นไปให้ถึงร้อย
ค่ะ
ผมก็คงอาจจะไม่ถึงตรงนี้
ฮะ จริงๆอาจารย์อยากจะบอกท่านผู้ชมแบบนี้นะและบอกพวกเธอแบบนี้ว่าจริงๆต้องบอกแบบนี้ว่าสุดท้ายท้ายสุดเนี่ยฮะ มนุษย์เราเองเนี่ยเขาบอกเปลี่ยนความคิดชีวิตก็เปลี่ยนเนาะบางอย่างบางเรื่องเนี่ยที่เรามีความรู้สึกว่า เราใช้เรื่องนี้มานานเนี่ยแต่มันเหมือนกับมันไม่มีการปรับเปลี่ยนเนี่ยแต่พอมันเปลี่ยนอะไรสักอย่างเนี่ยมันมีจุดเปลี่ยนบางอย่างที่มันเกิดขึ้นนะเธอใช้ลายเซ็นเดิมมานานวิถีชีวิตเธอเป็นแบบนี้มานานแต่พอวันหนึ่งที่ต้องมานั่งฝืนตัวเองกับการเขียนกอไก่ขอไข่โดยที่คนอื่นคิดให้เนี่ยเธอจะมีความรู้สึกทำไมฉันต้องไปทำตามคนอื่นทำไมฉันไม่ต้องแบบนี้มันเหมือนมันเธอเปลี่ยนเปลี่ยนอารมณ์จากการเขียนจากสิ่งที่เธอไม่ได้ไม่ได้คาดไม่ได้คิดว่าเธอจะต้องเปลี่ยนนึกออกปะแต่พอเปลี่ยนปั๊บมันเหมือนเธอเปลี่ยนวิธีคิดบางอย่างมันก็เปลี่ยน ส่วนตัวเลขต่างๆเนี่ยมันเหมือนสังคายนาใหม่มันเหมือนคนที่ผ่านมาของเธอในเบอร์เดิมทุกอย่างเดิมมันตันแล้วไงคนจะไม่โทรแล้วล่ะเพราะมีความรู้สึกว่ามันสุดแล้วอะพอวันหนึ่งพอมันเปลี่ยนปั๊บเนี่ยมันเกิดมันเกิดอ่ามันเกิดแรงขับเคลื่อนใหม่เธอลองคิดดูดีๆนะเอาง่ายๆหลักวิทยาศาสตร์คุณขา เหมือนกับฐานลูกค้าเก่าเนี่ยเราไม่สามารถโทรไปไล่กับทุกคนได้ว่าฉันนู่นนี่นั่นนะเราไม่สามารถโทรไปใดๆก็ตามแต่วันหนึ่งที่เราเปลี่ยนเบอร์ message จะถูกยิงไปถูกป่ะว่าเปลี่ยนเบอร์แล้วนะไอ้คนนี้อ้าวน้องนี่ยังอยู่เออจะสั่งงานมันหน่อยเขาโทรกลับมาเบอร์ใหม่ มันเป็นแบบนี้คุณนั้นทุกอย่างเนี่ยฮะการเปลี่ยนแปลงทุกเรื่องราวทั้งหมดมันเกิดขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันไม่ได้หมายว่าความเชื่อจะช่วยคุณได้ร้อยเปอร์เซ็นต์สำคัญสุดคุณต้องมีความเก่งและมานะตน สิ่งหนึ่งที่อาจารย์ประทับใจน้องทั้งสองคนคือเขาเป็นคนขยันเขาเป็นคนขยันเป็นคนมานะตนเป็นคนที่ไม่ท้อไม่ว่าจะใดๆก็ตามเขามีความอดทนเรียนรู้ศึกษาต่อให้เรื่องนั้นจะยากเขาก็ศึกษาได้จนวันนี้หากคุณขาดิฉันเนี่ยมีโอกาสแล้วก็ได้พูดคุยกับน้องเขาจึงรู้ว่าน้องเขาเองเนี่ยพัฒนาตัวเองมาสู่ยุคปัจจุบันแล้วยุคปัจจุบันเนี่ย เอ ไอ มีบทบาทสำคัญคุณขา ดิฉันเนี่ยมาทราบว่าเขาเองเนี่ยอยู่เบื้องหลังในหลากหลายธุรกิจอยู่เรื่องหลังในหลาย business ต่างๆที่เขามาทำเรื่อง เอ ไอ ไม่ว่าจะเป็นการโฆษณาหรือเรื่องของอ่าตัวอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ Chat จี พี ทีต่างๆ
ใช่
ที่มันมีการปรับทุกเรื่องราวทั้งหมดคุณขาเขาคือหนึ่งในกูรูที่ดิฉันเนี่ยยังต้องมาพึ่งพาวันนี้นะคุณคุณรู้มาดังนั้นวันนี้เนี่ยตัวเขาเองเนี่ยเขามาประกอบธุรกิจเนาะ
ครับ
ที่เกี่ยวกับอาจจะเป็นเรื่องของเอ่อ marketing ในแง่มุมต่างๆ เธออธิบายได้ว่าวันนี้เธอทำอะไรอยู่
วันนี้ก็ทำเกี่ยวกับวิดีโอโฆษณาครับหลักๆจะเป็นวิดีโอครับผมไม่ไม่ว่าจะเป็นสินค้าแบบไหนก็สามารถทำได้ครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิดเป็นตัวสินค้ามีแค่รูปภาพสินค้าก็ทำได้ครับจะมีหลากหลายประเภทครับ
ค่ะ ค่ะ
มีวิดีโอ motion motion นี่ใช้แค่ภาพสินค้าภาพเดียวก็สามารถทำได้เลย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีวิดีโอ ทรี ดีสาม
ค่ะ
ดี ก็คือเอาปั้นตัวสินค้าขึ้นมา
ค่ะ
ส่วนอีกตัวหนึ่งใหม่ล่าสุดก็เป็น เอ ไอ ครับ
ค่ะ
ก็คือจะใช้มีนางแบบ เอ ไอ มีคนถือสินค้าก็คือจะทุกอย่างจะออกมาแบบสมจริง
ค่ะ
สมจริงที่สุดครับผม
ใครที่จะเป็นลูกค้าเธอ
ได้ทุกได้ทุกอย่างได้ทุก
คนที่ทำธุรกิจไม่ว่าจะเป็นขายเครื่องสำอางทำธุรกิจใดๆก็ตามที่รู้สึกว่า
ใช่ครับ
เอ่ออยากจะแบบอยากจะมีมีโฆษณาใช่ไหม
ครับ
ผ่านต่างๆผ่าน เอ ไอ หรืออยากจะแบบเอ่อปรึกษาว่าเอ๊ะทำไมธุรกิจตอนเนี้ยเขารู้สึกเขาอยากจะมีอะไรใหม่ๆถูกไหมฮะเธอก็จะเป็นให้คำปรึกษาเขาได้ในมุมนี้
ใช่ครับ
ส่วนน้องผู้หญิงเนี่ยช่วยงานอะไรใดคุณสามีบ้างไหนเล่าสิ
หนูก็จะเป็นคนเตรียมข้อมูลให้พี่เขาทำทุกชิ้นงานเลยค่ะ
ค่ะ ฮะ
ตั้งแต่เริ่มต้องใส่อะไรบ้างข้อมูลลูกค้าเน้นอะไรบ้างความสำคัญของลูกค้ามีอะไรบ้าง
ค่ะ
ลูกค้าอยากให้ใส่อะไรบ้างประมาณนี้ค่ะหนูจะสรุปให้พี่เขาแล้วทำตามที่หนู list ไว้อะค่ะแล้วก็หนูจะตอบแชทลูกค้าคุยเอง
อ่า อืม
คุยเองหมดทุกทุกคนเลยค่ะ
อือฮึเท่ากับว่าสองคนคือช่วยกันช่วยกันจนเอ่อประกอบร่างเป็นธุรกิจตอนนี้ก็น่าจะเป็นรูปแบบบริษัทชัดเจน
ใช่ค่ะ
จนมาถึงวันนี้ถูกไหมคะแน่นอนดิฉันเชื่ออยู่เรื่องหนึ่งคุณขาคนเรามานะตนนี่สำคัญ ดิฉันมีแอบเซอร์ไพรส์อยู่เรื่องหนึ่งคุณขาอันเนี้ยพอฉันลงมาถึงหน้าบ้านนะฉันเดินเข้ามาฉันเซอร์ไพรส์มากคุณเรามาตามมาดูกันอ่ะเธอลุกขึ้นมามาดูกันเร็ว นี่ค่ะคุณขานี่คือผลงานของเขานะคะคุณคุณมาดูแล้ว ท่านผู้ชมนี่ไง เธอดูสิ คือต้องบอกเซอร์ไพรส์ดิฉันมากเหมือนมากคุณขาจริงๆต้องบอกว่าด้วยตัว Chat จี พี ที ป่ะ
อ่าตัวนี้จะจะไม่ไม่ได้ใช้ ChatGPT
เขาเรียกอะไร
อ่าตัวนี้ผมใช้หลายตัวมากครับทั้งอ่ามี Link เอ ไอ บ้างแล้วก็มีอ่า Midjourney แล้วก็มีอ่า อ่า Photoshop แล้วก็หลักๆของตัววิดีโอที่จะ
ค่ะ
สบนี้เสร็จสำเร็จทั้งหมดนี้ก็คือ
เอาง่ายๆเลยนะเอาง่ายๆดิฉันเคยทำเองพอทำเองปั๊บหน้าตาจะไม่ได้แบบนี้คุณขาคุณฟังนะดิฉันเคยทำของฉันเองเนี่ยตามที่เขามีโปรแกรมต่างๆเนี่ยมันจะออกมาหน้าไม่ใช่แบบนี้นึกออกไหมแต่พอผ่านเขาทำโดยมืออาชีพเนี่ยคุณขาเขาสามารถเก็บรายละเอียดทั้งหมดคุณดูสิมีความเป็นไงมีความคล้ายมีความเหมือนมีความเป็นชั้นแล้วทุกอย่างเนี่ยฮะมันดูตอบโจทย์ทั้งหมดคุณขานี่คืออาชีพเขา
ด้วย
ที่ใครหลายคนไม่ว่าจะเป็นทำครีมทำ product ต่างๆ แล้วก็แม้กระทั่งทำโฆษณาภาพเคลื่อนไหวต่างๆเนี่ยทุกเรื่องราวทั้งหมด สมัยก่อนเราอาจจะต้องแบบโทษนะ จะต้องมีพรีเซนเตอร์คนนั้นต้องตรงนี้ แต่เดี๋ยวนี้มัน generate ได้หมด มันสามารถที่จะสร้างขึ้นมาได้หมด คือ หนึ่ง ประหยัด cost สองสิ่งต่างเนี่ยคุณสามารถมาปรึกษาเขาได้นะคะ เขาจะปรึกษาเธอได้ยังไงช่องทางติดต่อเธอได้ยังไงบ้าง
ก็ มีเป็น เพจนะครับเพจเอ
ค่ะ
ซี Studio ครับผมรับออกแบบสื่อโฆษณาออนไลน์ทุกประเภทครับส่วน
ค่ะ
ไลน์ แอดก็ แอท เอ ซี หกแปดเก้า ครับผม
ค่ะ แสดงว่าหลายๆคนที่เป็นแฟนคลับอาจารย์เนี่ยเขามี product แล้วเขาอยากจะปรึกษาเธอเขาสามารถติดต่อมาได้ถูกปะ
ได้เลยครับ
ใช่ไหมคะ
ครับผม
มีเบอร์โทรติดต่อไหม
เบอร์โทรมีครับผม ศูนย์ แปด สาม แปด สาม เจ็ด ศูนย์ เก้า สี่ เก้า ครับ
นะคะสำหรับใครที่กำลังเริ่มธุรกิจหรือว่าทำธุรกิจอยู่แล้วก็อยากจะได้อะไรเก๋ๆแบบนี้คุณขาเป็นโฆษณาต่างหรืออยากให้เขาส่งโปรไฟล์ให้คุณลองติดต่อเข้ามาดูนะเชื่อเถอะค่ะดิฉันเชื่อว่าอย่างน้อยเนี่ยวันนี้คุณได้มาเจอคลิปนี้เนี่ยอันนี้คือบุญสัมพันธ์คุณแน่นอนนะคะอาจารย์ก็มาเป็นกำลังใจให้กับเธอเนาะแล้วก็ทุกอย่างทุกเรื่องราวเชื่อเถอะค่ะฟ้าหลังฝนย่อมดีเสมอค่ะท่านผู้ชมขาเห็นไหมคะดิฉันบุกเพราะเป็นหนึ่งอยากรู้ อี พี เนี่ยเราบุกเราเดินทางมานะพอน้องเขาเนี่ยเขาก็ปลื้มดิฉันดิฉันเจอเขาก็ปลื้มเขาเลยอยากรู้เลยเดินทางมาในวันนี้ค่ะวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง อี พี ที่เลิศจริงๆขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากค่ะแล้วเดี๋ยวยังไงก็ตามอาจารย์มีฝากงานน้องเขาไว้คุณขาเดี๋ยวรอชมค่ะอาจารย์ให้น้องเขาทำ teaser ของอาจารย์เนี่ยบางอย่างคุณดูนะอันนี้อาจารย์เห็นยังรู้สึก perfect คุณดูสิรวยระยิบระยับวิบวับวิบวับสวยงามค่ะภาพเนี่ยคุณทำออกมาได้ดีมากเดี๋ยวลองดู teaser อาจารย์จะเป็นอย่างไรคุณขารอก่อนนะใครหลายคนอยากจะปรึกษาปรึกษาเขาได้ตามรายละเอียดที่ให้ไว้ค่ะวันนี้ขอบคุณมากนะคะโอเคค่ะ อี พี ต่อไปเป็นหนึ่งอยากรู้จะบุกไปที่ไหนรอชมค่ะไม่ว่าจะเป็นบ้านลูกศิษย์บ้าน เอฟ ซี บ้านแฟนคลับหรือสิ่งที่เดียนอยากรู้ว่าเอ๊ะเขาประสบความสำเร็จได้ยังไงเอ๊ะเขาเป็นแบบนี้ได้ไงเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นเอ๊ะที่ไหนเขามูกันเดี๋ยวเจอกัน อี พี นี้บ๊ายบายค่ะปรึกษาฮวงจุ้ยสามารถกดลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยค่ะและขอให้คุณโชคดีสมความปรารถนาค่ะ
ซินแสเป็นหนึ่ง